ได้ขี่ช้างทิพย์ ที่เกิดด้วยบุญญานุภาพของตน แวดล้อมในหมู่เทพ ที่ประโคมดนตรีอันไพเราะ สนอโสต ลงมาจากเทวโลก พร้อมกับบริวารเป็นอันมาก มาลอยอยู่ในอากาศให้ที่ประชุมนั้นได้เห็น ที่ประชุมนั้นมีอุบาสกคนหนึ่ง ได้ถามเทพบุตรนั้นว่า ท่านทำบุญอะไรมา ถึงมีช้างเผือกเป็นยานทิพย์ มีดนตรีประโคมกึกก้องอยู่ในอากาศ ท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะ เทพบุตรนั้นตอบว่า เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกะ เราเป็นเทพบุตรในบรรดาเหล่าเทพที่ชื่อว่าสุธรรมา อุบาสกถามต่ออีกว่า พวกเทพสุธรรมาเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ ถึงได้เข้าถึงความเป็นสหายของเทพสุธรรมา เทพบุตรก็ได้ตอบว่า ผู้ใดถวายมณฑปอ้อย มณฑปหญ้าและมณฑปผ้า หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามอย่างนี้ ผู้นั้นย่อมเข้าถึงความเป็นพวกเทพสุธรรมา แล้วก็ประกาศคุณของพระรัตนตรัย ชื่นชมความเป็นเนื้อนาบุญของพระสงฆ์ ให้กับบิดามารดาหมู่ญาติ และมหาชนได้รับฟัง แล้วก็กลับไปยังเทวโลกทันที ชาวบ้าน ได้ฟังคำของเทพบุตรแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้ตระเตรียมเครื่องอุปกรณ์การถวายทานมากมาย โดยบรรทุกเต็มเกวียนหลายเล่มเกวียน พากันมายังพระเวฬุวันมหาวิหาร ถวายมหาสังฆทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จากนั้นก็กราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้น ให้พระบรมศาสดาได้สดับ เมื่อพระบรมศาสดาได้สดับแล้ว ก็เอาเรื่องนี้เนี่ย เป็นเหตุในการแสดงธรรมโดยพิสดาร ให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้ฟัง ทำให้ชาวบ้านทั้งหมด ตั้งอยู่ในสรณะและศีล มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย จากนั้นต่างก็ได้ช่วยกันสร้างวิหารตรงสถานที่ ที่คนเฝ้าอ้อยนั้นเสียชีวิต เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดี จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นว่า บุญที่ทำเอาไว้กับพระภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ สามารถบันดาลสมบัติใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ อย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่เจ้าของบุญเองก็คาดไม่ถึง ดังนั้น เราจึงไม่ควรดูถูกบุญเล็กน้อยว่าจะไม่มีผล บุญที่เราสั่งสมทีละน้อย ไม่ช้าก็จะเต็มเปี่ยมได้ เหมือนการสร้างอาคารบ้านเรือน ที่ต้องใช้ปูนกรวดหินดินทรายเม็ดเล็กๆมารวมกัน จนทำให้เกิดเป็นอาคารที่ใหญ่โตแข็งแรงได้การสร้างบุญก็เช่นเดียวกัน ต้องหมั่นสั่งสม สร้างทั้งบุญใหญ่ บุญปานกลางและบุญเล็กน้อย ทำหมดทุกๆบุญ ในที่สุดบุญบารมีของเราก็จะเต็มเปี่ยม ดังนั้นก็ให้ลูกๆทุกคน อย่าประมาท ในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะ ทำทั้งทานศีลภาวนา ให้ถึงพร้อม โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะเป็นบุญใหญ่ ที่นำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุ คนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนก
ได้ขี่ช้างทิพย์ ที่เกิดด้วยบุญญานุภาพของตน แวดล้อมในหมู่เทพ ที่ประโคมดนตรีอันไพเราะ สนอโสต ลงมาจากเทวโลก พร้อมกับบริวารเป็นอันมาก มาลอยอยู่ในอากาศให้ที่ประชุมนั้นได้เห็น ที่ประชุมนั้นมีอุบาสกคนหนึ่ง ได้ถามเทพบุตรนั้นว่า ท่านทำบุญอะไรมา ถึงมีช้างเผือกเป็นยานทิพย์ มีดนตรีประโคมกึกก้องอยู่ในอากาศ ท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะ เทพบุตรนั้นตอบว่า เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกะ เราเป็นเทพบุตรในบรรดาเหล่าเทพที่ชื่อว่าสุธรรมา อุบาสกถามต่ออีกว่า พวกเทพสุธรรมาเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ ถึงได้เข้าถึงความเป็นสหายของเทพสุธรรมา เทพบุตรก็ได้ตอบว่า ผู้ใดถวายมณฑปอ้อย มณฑปหญ้าและมณฑปผ้า หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามอย่างนี้ ผู้นั้นย่อมเข้าถึงความเป็นพวกเทพสุธรรมา แล้วก็ประกาศคุณของพระรัตนตรัย ชื่นชมความเป็นเนื้อนาบุญของพระสงฆ์ ให้กับบิดามารดาหมู่ญาติ และมหาชนได้รับฟัง แล้วก็กลับไปยังเทวโลกทันที ชาวบ้าน ได้ฟังคำของเทพบุตรแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้ตระเตรียมเครื่องอุปกรณ์การถวายทานมากมาย โดยบรรทุกเต็มเกวียนหลายเล่มเกวียน พากันไปยังพระเวฬุวันมหาวิหาร ถวายมหาสังฆทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จากนั้นก็กราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้น ให้พระบรมศาสดาได้สดับ เมื่อพระบรมศาสดาได้สดับแล้ว ก็เอาเรื่องนี้เนี่ย เป็นเหตุในการแสดงธรรมโดยพิสดาร ให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้ฟัง ทำให้ชาวบ้านทั้งหมด ตั้งอยู่ในสรณะและศีล มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย จากนั้นต่างก็ได้ช่วยกันสร้างวิหารตรงสถานที่ ที่คนเฝ้าอ้อยนั้นเสียชีวิต เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดี จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นว่า บุญที่ทำเอาไว้กับพระภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ สามารถบันดาลสมบัติใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ อย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่เจ้าของบุญเองก็คาดไม่ถึง ดังนั้น เราจึงไม่ควรดูถูกบุญเล็กน้อยว่าจะไม่มีผล บุญที่เราสั่งสมทีละน้อย ไม่ช้าก็จะเต็มเปี่ยมได้ เหมือนการสร้างอาคารบ้านเรือน ที่ต้องใช้ปูนกรวดหินดินทรายเม็ดเล็กๆมารวมกัน จนทำให้เกิดเป็นอาคารที่ใหญ่โตแข็งแรงได้การสร้างบุญก็เช่นเดียวกัน ต้องหมั่นสั่งสม สร้างทั้งบุญใหญ่ บุญปานกลางและบุญเล็กน้อย ทำหมดทุกๆบุญ ในที่สุดบุญบารมีของเราก็จะเต็มเปี่ยม ดังนั้นก็ให้ลูกๆทุกคน อย่าประมาท ในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะ ทำทั้งทานศีลภาวนา ให้ถึงพร้อม โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะเป็นบุญใหญ่ ที่นำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนก